เฟรนคราฟ Official
สวัสดีครับ
เย้อัดคลิปไว้แล้วว่ะทุกคน
โคตรติ่มเลย
โอ้โหเฮ้ยวันนี้ผมจะมาแล้วแปลงร่างเป็น
เอาละครับผมท่านผู้ชมทุกท่านขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจากแฟนๆบ้านๆชาวซาบอนด้วยนะครับผม
เออ เออ เอ้ย what
ชาวซาบอนมาจากไหน
ก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในเกม Minecraft กันนะครับผมใช่ไหมพี่ซาบอน
ที่วันนี้ผมจะแปลงร่างเป็นซอมบี้ไว้ทุกคนซอมบี้อ่ะซอมบี้น่า
เย้เย้เย้
อะไร
วันนี้
รักน่ารัก
คือเล่น
เราจะมา
กันทุกคน
Minecraft ในเกม Minecraft หึ
เสียบอสดังเพลิด
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราจะเอาชีวิตรอดในโลกของไซไฟโลกของแบบ อ่าแบบ
โลกของ
แปลกประหลาดอะไรเงี้ยเออ
เย้โลกแปลกประหลาดเว้ยเป็นแบบแบบ
แซม ไซสี่
พี่แซมใส่เ
เป็นเมืองซอมบี้
ชมพู
ออทำไมเป็นบริษัทสีชมพูอ่ะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไว้ทุกคน
ก็เองเป็นคนลง
มีเรือด้วยอ่ะผมยังไม่ได้ไปเก็บของตีมเลย
กินตุตุกินตุตุทุกคนกินตุตุกินเหมือนตุตุนะอุ้ย
ว้าว มีอะไรด้วยพี่มีแผนที่ด้วยมีแผนที่ที่พังแล้วอ่ะ
ทำไมกินเหมือนตุตุอ่ะ เห็นไหมน่ะเห็นแมงวันไหมน่ะ
ยังไม่ได้พังสิยังไม่มีใครใช้ด้วยซ้ำ
ไปหาสมบัติ
เห็นแมงวันไหมเนี่ย
จุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยแมงวันเต็มเลย
อ๋อมีแค่เขียง
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่มีหอยไปข้างบนไป
แมงวันเต็มเลย
ไม่ไม่ไม่ที่ตัวอะไรอ่ะ
แล้วไม่แมงวันอ่ะมีแมงวันด้วยพี่หูเหม็นเหม็นหยีพี่กระบอลไม่อาบน้ำหยี
เหม็นเหม็น โอ้โห โอ้โห
หยี
ไม่เชี่ยโคตรแรงเลย
เออสงสัยมันตอมเนื้อเน่า
โอ้โห
ไป
ตอมเนื้อเน่าวาด
ขอขอ จริงอ่ะ ขอนี่หน่อยดิไอเกาะผมอยากได้เกาะแบ่งผมบ้างเด็แบ่งบ้างเด้
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมเอามดมดมดไปใส่มันนะทุกคน
เอาไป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 
<laughs> ไม่เอาผมหัวแค่หมวกพอพี่เอากางเกงไป
ไอ้เหี้ย
โอเคนะทุกคนก็เราจะไปเอาชีวิตรอดแต่เริ่มมามันก็มืดเลยอ่ะ
นี่ทุกคนนี่นี่นี่ ใช่ทุกคนเริ่มมา
อุ้ย
ผีเสื้อด้วย
มืดเลยมันจะไม่มีตอนกลางวันเลยทุกคนวันเนี้ย
อะไรอ่ะมดเหรอ
มดพี่มันคือมดพี่
มันจะไม่มีตอนกลางวันเลยเว้ยวันเนี้ยเออผมจะเป็น
แล้วเองไปตีมันทำไม
เนี่ยมันจะกัด
ซอมบี้นะทุกคน
มันมันมันตาแดงแล้วอ่ะ
ผมอะแต่มันกัดไม่ได้โอ้
ชุบชุบชุบมด
ตาแดงแล้วอ่ะ
โหมาทั้งรังอะ
มดตาแดงก่ำ
แบบแบบมดมาทั้งรังอะ
มดตาแดงก่ำ มดตาแดงก่ำทุกคน
โอ้ยมันโคตรโคตรน่า
เฮ้ยด
แหย่งอะทุกคนใครไม่ชอบอะไรจู่ๆก็ก็เลื่อน
ูดิโอ้โห
เฮ้ย
ข้ามไปนะ
บอกว่ามันต้องเลื่อนข้ามมาทุกคนมดตาแดงก่ำด้วย
หยีหยี อ่ะเดี๋ยวพี่เราไปตัดไม้กันดีกว่าไปมดลงน้ำไม่ได้ไปไปเร็ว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 มดมดกัดพี่มดกัด
โอ้โหโอเคทุกคน โอ้ ย
มดอะไรอ่ะฮะ มดตัวสีฟ้าเหรอตัวสีน้ำเงินเหรอ
มดน้ำเงินไง
มดตะนอยต่อยตุดป่องดูดิทุกคนโอ้โห
มดน้ำเงิน
มีใครเคยสงสัยไหมมดดำมดแดงต่างกันยังไง
มด
เป็ด
เออวะเนาะมดดำมดแดงต่างก็สีไง
เป็ดเหรอมีเป็ดด้วย พี่ลองกินเลย
เออนี่ไงว่ายน้ำอยู่
มีไข่เป็ดด้วย
เฮ้ยไข่เป็ด
ปลาใส่หัวเลยปรับเกิดใหม่ด้วยเป็นไง
ทุกคนผมจะให้มดมันกินต้นไม้ใบไม้นะทุกคน
ลูกเป็ดพี่เห็นปะ ตัดไม้เร็วพี่โอ้โหพี่เรานั่งเอ๋ออะไรนี่
ทับที พี เอสเอ S A S P ฟึบ
แต่งงไหมมันไม่มี monster เลยโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
รังมดแดงว่ะอย่า
เชี่ย
รังมดแดงทุกคน
ตีผมดิพี่กลัวมดเหรอมีหมีด้วยโดน
นี่ทุกคนผมจะแปลงร่าง
อุ้ยอุ้ย
โดนกระทืบ
เป็นซอมบี้
อุ้ยอุ้ย
โดนกระทืบ
สุดน่ารักน่า love สุดน่ากิ๊กกี้ด้วยทุกคนดูนะผมไปเสกซอมบี้
พี่ตกใจ
เฮ้ยแต่มันไม่ตีเราอ่ะมันตีเราทำไมเราไม่เจ็บงงไหม
ใกล้ๆมันแล้วกันทุกคน เสกซอมบี้เดี๋ยวว่าซอมบี้
เราเราฆ่าหมีได้ชิวๆเลย
เอ่มซอมบี้
ใช่เหรอ
เออมันมันตีเราเราไม่เจ็บเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้า
แล้วทำไมทำไมมันตีเราไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยมันทำอะไรกันอะ
ไม่รู้อ่ะพี่เราไปทางอื่นทำดีกว่าให้มันมีประโยชน์
นี่ไงมันตีเข้าแล้ว
อย่าง ไม่เห็นโอโอเคโอเคโอเคไปเถอะไปเถอะพี่ไปเถอะไปเถอะไป
เฮ้ยพี่ได้ยินพี่ได้ยินพี่ได้ยินเสียงซอมบี้
นี่สัตว์ซอมบี้เหรอวะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะเร็ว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 โอ
เริ่มเริ่ม้ดับศูนย์นันตบาตาไม่ได้เลิกจากศูนย์
ตาย
มันไม่น่าท้าทายอำนาจมืดมาเลยเนาะหมีเนี่ย
นะ โห
บอส creeper
ปึ๊บปึ๊
ไอ้บอส
พี่
บโอ้โหปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย
อย่าตีผมดิ พี่
พี่ไม่ได้ตีเอง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ตีผมไม่ไม่ให้ใครจะตีผมพี่บ้าเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ซอมบี้ผีสิงทุกคน
จะตายแล้วพี่อย่าตีผมผมเจอซอมบี้ตัวนึงด้วยโอ้ย
เออ เออเออ
ไม่ใช่
โอ้ยผมตายพี่ตีผม
ผีผีหักหลังทุกคนผีหักหลัง
พี่ไม่ได้
พี่ตีพี่หลอกผมโอ้โหพี่จุดเกิดเรามดแดงเต็มเลย
ผีเกาะหลังไงมันผีเกาะหลังไว้ทุกคน อือ
เฮ้ย
พี่โดนหมีไล่ตีอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้ามันผีเกาะหลัง
เปิด
เฮ้ย
ผีเกาะหลังปึ๊บปึ๊บโอ้โหอุ้ย
พี่ผมเจอภาพหลอนพี่
หล่อน
ปึ๊บ
ผมเจอภาพหลอน
อะไร
ปึ๊บ
โอ้ยผมหิวผมเจอผี
โอ้โห
ตาย
ทะเล
โอ้โห
มันคือซอมบี้อ่ะพี่แต่แต่มันมันไม่เหมือนไม่ใช่ซอมบี้ทั่วไปมัน
ปับปับ โอ้โห เออ มันซอมบี้ฟาเรนไฮต์ไงทุกคน
มันแบบ มันไล่ฆ่าผมอ่ะ โอ้ยมันขี้เป็นซอมบี้ด้วยพี่ซอมบี้เต็มทะเลเลย
โอ้โหนี่ทุกคน
ไอ้เชี่ย
เห็นปะ
ซอมบี้โคตร
อะไร
อะไร
โหด
อ่ะ
เนี่ย
ซอมบี้โคตรโหดโอ้โห
ทำไมอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
อะไรอ่ะ
ปึ๊บโอ้โห
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ผีผีขี้คอทุกคนผีขี้คอชึบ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 ชึ
ตัวอะไรอ่ะ
วิ่ง
บชึ
งอก
ไปนู่นแล้ว
บชึบชึบหืม
เฮ้ยมันอาจจะอะไรเกี่ยวกับเรือป่ะเราแบบห้ามไปยุ่งกับมันป่ะเราลองลองไปดูไหม
ชึบ นี่ทุกคนดูดิ
เฮ้ยมันมองเราอยู่น่ะ
เออมันมันอาจจะเป็นเจ้าของเรือก็ได้นะดูดิ
โอ้โหผีเฝ้าเรือ กล้ามันผีเฝ้าเรือทุกคน
มันนั่งอ่ะมันนั่งอ่ะ
ชึบชึบ
เฮ้ยคุณ
ซอมบี้สาว
ใช่เหรอเขาเป็นผู้หญิงเหรอผมดูไม่ออกอ่ะ
ชึบปึ๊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 บทุกคนดูดิเอ๊บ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 โอ้โห
กินมดได้ไหม
จะมีเนื้อให้กินเราหมดอ่ะ
แกเป็นใคร
แย่แล้วพี่ผมไม่น่าไปเปิดมันเลยอ่ะ
อะไร
มายุ่งกับ
อะไรอ่ะ
แกเป็นใครเฮ้ยขอโทษขอโทษเราเราเป็นแค่คนที่มาแถวนี้น่ะ
เฮ้ยนั่นไง ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
มายุ่งกับเกาะเราทุกคน
โอ้ ยโอ้ย
อะไรวะเป็นอะไรกันอะ
เฮ้ย
อุ๊ย
จะตายแล้วพี่เลือดผมเหลือหนึ่งหัวใจพี่ดึงผมมาเหรอ
แกเป็นใครมายุ่งกับเกาะเราทุกคนโอ้โห
ไม่ไม่ได้ดึงพี่ก็โดนดึงมา
มายุ่งกับเกาะเราทำไม
คุณซอมบี้คุณเป็นซอมบี้ใช่ไหม
มายุ่งกับเกาะเราทำไม
อย่ามายุ่งกับ
ไม่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
เกาะเราเออขอโทษขอโทษเราเราแค่แบบมาเกิดแถวเนี้ย
อุ๊ย
โอ้
เออเออทุกคน
ไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ชึบ
คือประเด็นเราไม่ได้อยากยุ่งเลยไงแต่เราเกิดตรงนี้ไง
time set
ใช่
time set midnight
เรา
เพราะว่าไอ้เกาะอะไรมันแปลกๆ
ทุกคน อ่าผมจะเอาเป็น
โอ้พี่นี่มันเกาะซอมบี้นี่หว่าเราโคตรดวงซวยอะมาเกิดเนี่ย
อันนี้เลยแล้วกันทุกคน
แย่แล้วบอสบอสอยู่ไหน
แย่จริงเอ่อคุณคุณพญาซอมบี้ครับขอขอโทษครับ
โอ้โห
อ่าช่วยช่วยช่วยหยุดก่อนได้ไหมเรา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 มาแบบสงบเราไม่ได้มาเพื่อเป็นศัตรู
โอ้โห เชียร์แล้วทุกคน เชียร์แล้วโอ้โหปิดระบบไม่ได้ปิดระบบไม่ได้ทุกคนโอ้โห
please
อะไรเนี่ย
ขอร้อง
ชิบหายแล้วทุกคนปิดระบบไม่ได้
อุ๊ยวิ่งเลยบอส
ลูกซอมบี้ยังวิ่งมาแล้วพี่
เชียร์จริงเชียร์จริงทุกคนปิดระบบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออพี่เห็นแล้วพี่วิ่ง
จำอ้าวใหญ่เลยลูกซอมบี้อ่ะ
เดี๋ยว ทางไหนเนี่ย
หนีดิบอสรออะไรอ่ะ
เออ
พี่เห็นไหม
ออกสักทีโอ้โห
เล่นวอร์ซีอยู่หรือเปล่า
โอ้โห วอซี
โคตรเยอะเลย
วอซีซิกมาโอ้โห
พี่มาหาเยอะ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาไม่เอาซอมบี้ยอมแล้วยอมแล้วเอาเอาเอาเราไปที่อื่นเอา
โอ้โห โอ้โห
บอส
เราไปที่อื่น
ชึบ
ไอ้บอสไอ้บอส
ชึบ
เฮ้ยมีมีมีน้ำอยู่พี่มีมีมีน้ำมีน้ำ
ชึบ ชึบ ชึบชึบ
จุ๋ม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 เป็นไงหนีพี่หนีพี่เห็นไหม
เออโอ้โหซอมบี้
หนี
World War Z
หนีแล้วพี่พี่หนี หนีหนีหนี
World War Z ทุกคนโอ้โห
หนีดิแล้วจะตีพี่หาซอมบี้ทำไมวะ
ชึบ ซีซอมบี้หับซอมบี้ทำไมวะทุกคน
หนีเร็วเราเราเราต้องออกจากเกาะพี่โดยด่วนไม่งั้นเราจะโดนพญาซอมบี้ฆ่า
ผมจะเอาแบบ
ซอมบี้เป็นพันเลยบอส
ซอมบี้เป็นพันเหรอวะเออแล้วผมจะอันนี้ยังไงเนี่ย
มีซอมบี้ใต้น้ำด้วย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพี่ไปเร็ว
โวยดิรออะไรอ่ะ
ขึ้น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 เราเจอซอมบี้อย่างเงี้ยเราควรอยู่ที่สูงพี่ซอมบี้ต่อบล็อกไม่เป็น
อ๋อ
พี่ขุดบล็อกเร็วระหว่างที่มันกำลังไล่ผม
ปึ๊บ
มดเต็มเลยอ่ะ
เร็ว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 
โห
อุ้ยไม่ทันนะมันมาแล้ว
โอ้โห โอ้โหมาเต็มเลยทุกคน
วิ่งอีกใช่เราต้องวิ่งอีก
ทำเซต นี่ทุกคน
โอ้โห
ไม่อาจจะแบบมีแต่นัวนัวนะทุกคน
พี่ดึงมาทำไมเนี่ย
อาจจะมีแต่นัวนัวแบบเออ
คุณพญาซอมบี้คุณคุณพญาซอมบี้ครับพี่เบียวบอกคุณบอกคุณ
ชึบปุ๊บ always active แล้วก็ฟึบปุ๊บนี่แล้วก็คอมอันนี้ไว้ทุกคน
ทำไงดีอ่ะลูกซอมบี้เต็มไปหมดเลยเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราตัดไม้ก็ไม่
อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ได้อ่ะแล้ว
โอ้โห
แล้วเราทำอะไรได้
ทำไมอยู่ๆเราก็เดินเดิน
โอ้โห
เอื้อ
ซอมบี้ก็เกิดเรื่อยๆเลยตอนกลางคืนอ่ะ
มาทำอะไรกันโอ้โห
ไอ้เหี้ยหมดเหี้ยนี่มันหมดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแกมาทำอะไรกันว่าผมไม่ได้มาทำอะไรผมผมแค่จะมาเอาชีวิตรอดแต่เราเราเผลอมาเกาะเกิดบนเกาะเนี้ย
แกมาทำอะไรกันโอ้โห World War Z ลุก
ใช่แล้ว
เอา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 เราเอาไปทีเราไปทีเราเราเรามาแบบสงบ
ลาน ป่าไม้ ลุกลานป่าไม้
ลุกลาม
ลุกรานป่าไม้ขอโทษขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่อื่นแล้วเอาเอาเราไปที่อื่นทีเออไม่ก็เก็บซอมบี้พวกนี้ไปหน่อยได้ไหม
อือ ชึบโอเคทุกคน ทับสามเซตเวิลด์
โอ้
โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้
ขอบคุณมาก
ปุ๊บนี่ทุกคนโอ้โห
ขอบคุณครับคุณซอมบี้ อย่าทำร้ายเราเลยเราไม่ได้จะทำร้ายคุณซะหน่อย
ใครไม่มีแฟนโอ้โห เรา
ใครไม่มีแฟน
ต้องการแฟน
นี่เลยคนนี้คนนี้ครับคนนู้นหน้ากากขาว
นี่เราต้องการแฟนทุกคนคนที่อยากต้องการแฟน
เราต้องการแฟนเอาพี่สปอนไม่งั้นเขาจะฆ่าเรานะพี่พี่ต้องยอมอ่ะ
ชึบอือหือ ฮึบ อือหือ
คนนี้ไม่มีแฟนนี่คนนี้
ไม่งั้น ตายโหง
ไม่งั้นอะไรอ่ะ
โอเคดิวตกลง
ไม่งั้นตายโหงอือหือ
เดี๋ยวตายโหงโอ้โหตายโหงเลย
โอ้โห ไม่งั้น
เนี่ยซอมบี้มัน
ที่รัก
ตายโหง
มาแล้วพี่สปอน
ต้องเอา
เนี่ยพี่
สักคนหนึ่ง
นี่ไงพี่พี่สปอนเขาโสดคุณซอมบี้
มา
ตามคนหนึ่งนี่ไง
อือหือ
มาให้
นี่ไงคุณซอมบี้คุณซอมบี้มี
ชึบ ไหน
คนหน้ากากขาวเขาโสด
ไม่เชื่อว่า
พี่ถอดหน้ากากได้ไหมเขาอยากเห็นใบหน้าจริงพี่อ่ะ
อยาก เป็น
ไม่ได้
ไม่เชื่อว่าอยากเป็นทุกคนไม่เชื่อว่าอยากเป็นชึบโอ้โห
ไม่ได้เหรอจบแล้วพี่
โอ้โห
ไม่เชื่อ
ไม่ได้
โอ้โห
พี่พี่พี่อยากเป็นแฟนเขาไหมเร็วพี่พูดความจริงไม่งั้นเต็มเกิน
อยาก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 มาก
โอ้โห
โว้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 
โอ้โห
What?
ไม่
บอกรัก บอกรักบอกรัก
บอก
บอกรักบอกรักก่อน
บอกรัก
หวานหวาน
ครับบอกรักก่อน
รักนะครับ
หวาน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 ดีโหเอาแบบวัยรุ่นบ็อกซิ่งที่พี่เป็นดิ
เอาดีๆ เอาแบบดีๆทุกคนโอ้โห
เออ
เงินโดนสั่งเวยแน่ทุกคนโดนสั่งเวยอ่ะ
เออแบบวัยรุ่นบ็อกซิ่งอ่ะ
เอาน้ำตาลไหมอะ
เว้ย
ไม่ไม่ไม่ เอาแบบวัยรุ่นบ็อกซิ่งที่พี่เป็นดี
นั่นมันซิกาหมูเออ
เรายังเรายังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โห
เออเราทำเราเราเราอยากนั่ง
ได้แต่วิ่งหนีเนี่ย
เอาไหม
คุยดีๆเราเราไม่อยากอย่างเงี้ย
ใช่เออนั่งคุยดีๆก่อน
ได้ได้
พาพาพาเราคุยดีๆก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมล่ะ
ได้ได้โอ้โห
เออ เราเราวิ่งคุยยากลำบาก
ผมแล้วผมแบบทำการซึบซึบก่อนแล้วกันทุกคน
ใช่มันต้องแบบหนีไปด้วยคุยไปด้วย
จริงเราต้อง
ชึบอือหือ
ไม่ได้
แบบเดินไปเดินมาแล้วก็ต้องคุย
อะ จริง
นี่ทุกคนผมทำทำปล่องอันนี้กันนะทุกคนปล่องอันนี้แล้วก็ชึบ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 อือ
มีแผ่น จะเช้าแล้วพี่
ชึบชึบชึบ
ใช่
อือ
แล้วเขาไปไหนแล้วอะ
ต้องทำก่อนเช้าทุกคน
นั่นน่ะสิเขาไปไหนละ
ชึบชึบชึบ
เอ่มตรงนี้มีสเกลโว้
นี่ ฟึบเนี่ย
โว้โว้
นั่งคุยกันดีกว่า
เช็ด ถือว่าเหมาะอยู่แต่แต่ก็ไม่ควรจะเล็กแค่นี้ไหมอ่ะ
มานั่งคุยกันดีกว่าทุกคนนั่งคุยกันดีกว่า
ผมว่าถ้าพี่ตอบไม่ดีอ่ะพี่ตายแน่ผมด้วย
ปึ๊บอืมนั่งคุยกันชิวๆ
เตียงเหรอนอน
โอ้โฮ
อืม
ไม่นั่งบนเตียงอ้าวโว้อย่าอย่า
นั่ง นั่งคุย
เออ
นั่งคุยชิวๆ
นั่งคุยนั่งคุยเอามันออกไปก่อนสิ
นั่งคุยชิลๆ
โอ้โหมันออกมันมันมาได้ไงวะทุกคน เออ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 
มันมาได้ไงอ่ะทำไมวางเตียงแล้วมาเลยอ่ะ
เออไม่รู้ว่าทุกคน
ฮะ
ชึบชึบชึบนั่งคุยชิวๆ ปึ๊บนี่ไงอ๋อ ไหนไหน ว่ามา
ไหนไหนพี่ไปนั่งคุยไปนั่งคุยไปนั่งคุยไป
ไม่ถูก
ไป
ว่ามาเอาแล้วอยากคุยอะไรอ่ะ
ใจ โดนไม่ถูกใจโดน
เขาบอกว่าไม่ถูกใจโดนพี่บอกรักเขาสิ
อือหือ
ให้พี่พูดตรงๆเลยเหรอ
ชอบจริงหรอ
เออก็เขาขออ่ะ
ขอแบบ
ชอบจริงจะชอบจริงเหรอใช่พี่ชอบความจริงไหม
มี เรื่องราว
ใช่ชอบจริงชอบมากๆ
ขอแบบ
นี่ไงเขา
เลยคือ
มีเรื่อง
ชอบจริง
แบบว่าน่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ
ราว ว่าชอบ
เออ
ไม่เคยเจอใครน่ารักเท่ากับเธอมาก่อนอ่ะ
ได้ไง
ขอแบบเรื่องราวอะว่าชอบได้ไงอ่าพี่ต้องเล่าเรื่องราวแล้วพี่ชอบได้ไง
แล้วเราไปเจอเขาตอนไหนวะ
ไม่เมื่อกี้ที่เรือที่เรือ
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
เราเราพี่พี่เออ
อ๋อก็คือแบบว่าเดินอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เห็นเธอนั่งอยู่บนเรือไงแล้วก็แบบ
เฮ้ย
ใช่เออ
คือแบบเพียงสบตาเท่านั้นนะคือแบบรู้เลยว่าใช่เลยคนเนี้ย
โอ้โห
อืมมันไงถึงจะสมองไหลออกมาก็ตาม
แต่แก
ใช่คือแบบว่า
โหแต่แกหนีเรานะโอ้โห
อะไรคือสมองวะนึกว่าดอกไม้ปะโถ
แต่แกหนีเรา
แต่แกหนีเรานะอืม
ไม่คือที่ที่พวกเราหนีอะเพราะว่าเรากลัวซอมบี้ไงเราจะโดนกัดตายใช่
ไม่เห็น
ใช่
ใช่ถ้าไม่ไม่มี
มันมีแบบ
เหมือนชอบเลย
ซอมบี้เราก็ไม่หนีแล้ว
หืม
ไม่เห็นเหมือนชอบเลยเออพี่พี่บอกเขาชอบดีๆสิ
จริงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหคือแบบรักแรกพบเลยนะที่พูดเมื่อกี้อะ
เออนี่เห็นไหม
โอ้โหรักแรกพบเลยเหรอวะ
นี่คนนี้เขาไม่เคยบอกชอบใครจริงๆอะนะ
คือเห็น เห็นเห็นเห็นแวบแรกก็คือแบบใช่เลยอะคนเนี้ย
จริงอ่ะ อุ๊ย
จริง
จริง
เอ้
อ่ะเนี่ยเห็น
สิ
ยเรา
ไหมจริงเออ
จะโกหกทำไมอะใช่ไหมบอส
เขิน
เออพี่บอกรักเขาดิ
เอ้ยเราเขิน
เราเขินเฮ้ยเขาเขินนะซอมบี้เขิน
โอ้โห โอ้โห
พี่บอกรักเร็วพี่บอกรักบอกรักเขาไม่งั้นเขาก็โกรธ
ตอน
เออ
เอ่อ ให้บอกยังไงอะ
บอกวันนี้ผมจะปรากฏ
พี่บอกสิว่าแบบรัก
ก็บอกไปแล้วไง
ผมจะกดกดเอฟเฟกต์
นะอะไรอย่างเงี้ยแบบตามวัยรุ่นบ็อกซิ่งพี่อ่ะ
รัก
อันนี้
รักนะครับ
เฮ้ยเยอะเฮ้ยจีจีเขาหัวใจขึ้น
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เป็นไงเขาหัวใจขึ้นพี่
ได้เลยได้เลย
โอ้ยโอ้ยอย่าตีผมเด็อย่าตีผมโอ้ยหมวกแตกเลย
ทับ ทีพี
ไปไหนแล้วอ่ะได้เลยได้เลย
คืออะไรวะเนี่ย
อ่าซา
คืออะไรอ่ะ
บอส
บอนทูหนึ่งสองศูนย์เก้า
เป็นไงพี่เขินไหมพี่ก็เขินแหละแต่พี่ก็ชอบเขา
ชึบ อืมนี่แล้วกันทุกคน
แล้วออกไงอ่ะ อ้าว
อ้าว
เฮ้ยพี่บอกให้เขาเอาผมออกด้วยดิ
โอ้โห
เฮ้ยเอาน้องผมออกมาด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เร็ว
โอ้โห
บอส
เอออืม
แย่แล้วพี่ผมผมจะโดนซอมบี้แทะ
แย่แล้ว
ไง
ในนี้
พี่ก็โดนพี่ก็โดน
โอ้โห ไงทุกคน
ใช่เหรอทำไมพี่โดนอ่ะ
ไง
เขาปล่อยมันออกมาเขาปล่อยซอมบี้ออก
หืม
ไม่นะ
มา
ทับ ซัมมอนเฮ้ยทีพี
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวในนี้ก็หมดพี่แต่แต่สักพักเลยอ่ะ
แอด เอ
โหไม่น่าหมดแล้ว
แอด พี
ทำไงดีอ่ะพี่พี่
นี่ทุกคน
โอเครอดละ
ปึ๊บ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 
มีละคูณด้วย
ผมแลกคืนหรือเปล่าเว้ย
วิ่ง
ตึ๊บอืม
ว้าไอ้บอสวิ่ง
โห
วิ่งวิ่งมาโอเคพี่
โห โหของจริงทุกคน
ไวให้ไวกว่านี้ก็ได้พี่
ของจริงโอ้โห
โอ้โหเพิ่งเห็นคุณซอมบี้ใจเย็น
เราไม่ เชื่อแกหรอก
ลงรู
แบล่
เราไม่เชื่อแกหรอกแล่เอาพี่เขาไม่เชื่อพี่อ่ะพี่พูดไม่น่าเชื่อถืออ่ะ
อือหือ
เอาทำไมถึงไม่เชื่อล่ะ
อือหือ ไม่น่าเชื่อเลยทุกคน
โว้มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ลงรู้เอ้าจบจบจัดโอ้แล้วฝนตกเลยทุกคนโอ้โหโอเคทุกคนสำหรับที่ขอจบคลิปนี้กันใครชอบหรือกดไลค์กดแชร์
พี่ตะวัน หนีหนีดีกว่า
พี่ทำอะไรผิดอ่ะ
ใครน่าสำหรับที่ก็บ๊ายบายนะครับ
พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก
เออพี่พูดความจริงทั้งนั้นอ่ะบอส
ขอแบบขอแบบอันนี้นะ ขอแบบอันนี้นะ
เออแต่เขาแบบไม่เชื่อเราอ่ะอุ้ยพีระมิด
ทำไมเขาถึง ทำไม
นี่นี่นี่
ทำไมเขาถึงไม่
พีระมิดมีอะไรดี
เดี๋ยวคุณซอมบี้โอ้ย
เชื่อเรา
พีระมิดมีอะไรดีเนี่ย
เขาพาเรามาทำอะไรที่เนี่ย
เออพีระมิดมีอะไรดีเนี่ย
ผมลงไป ผมว่าต้องมีคนเหยียบนั่นไงผมเลยก่อน
เรียบร้อยบอสเราตาย
เรียบร้อยพี่บ๊ายบายลาก่อนพี่พี่ชายสุดที่รัก
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ทำไมอ่ะ
แล้วเราน่าจะตาย
ทำไมเราเสียใจด้วยอ่ะ
โอ้โห โคตรเยอะ
คุณซอมบี้คุยเจรจาคุณซอมบี้มีเจรจาไหม
ใช่
โอ้โหโคตรเยอะ
เจรจาได้ไหม
แล้วจ้าเหรอวะ
อยากคุยอ่ะเราไม่อยากเราไม่อยากโดนฆ่าฟัน
โห summon ที เอ็น ที
มันเป็นการทำร้ายร่างกาย
เราไปทำอะไรให้เธอโกรธแค้น
ใช่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห
ใช่ไหมฟอส
โห ผมมันแหลกเกินไปแล้วทุกคน
ใช่พี่
โอ้โหโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ใครที่อยากดูกันอะไรก็เช็ค subscribe ไปฟิล์มด้วยนะครับแบบนี้ก็
เรา ดูไม่ปลอดภัย
ฟอส
bye bye นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกทีหนึ่งว่ะ
พี่บอกให้มันขับบอกเถอะ
ไหน
ขออีกทีหนึ่งว่ะ
ในน้ำ
ผมไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่
อืม
ซอมบี้หายแล้ว
ว่าแต่
เอาไงดี
ใช่หายไปแล้ว
เอาไงดี
เอาไงดี
เจเจรจาเนี่ยคนนี้เขาชอบเขาชอบคุณจริงนะ
อืม
ยังไงก็ได้ที่ไม่เจ็บตัว
มามามา
<laughs> มามามาเฮ้ยน่าเขาเรียกอะไรเรียบร้อยพี่เรียบร้อยเขาอุดเราเป็นถ้ำเขาเป็นอาดัมแอนอีฟ
มามามา ชึบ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 อืม ไม่ใช่ทุกคนไม่ได้ใช่ไม่ได้อุดแบบถ้ำอืม โหโห
ขอโทษขอโทษเรากลัวที่มืดเรากลัวที่มืด
เอาอันนี้มามา
อ๋อ
ชึบอืม
เรากลัวความมืดเรากลัวความมืด
ปึ๊บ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 โอ้โห
เราเห็นความมืดไม่ได้เราช็อกตาย
ช็อกตาย what the fuck ช็อกตายโอ้โห รีบรีบ
ยังไงก็ได้ครับ
เรา
รีบๆเขาไม่สนด้วยอ่ะ
เสีย
แค่ไม่เจ็บ
เวลา
เขาเสียเวลาเขามีเวลาด้วยแต่ซอมบี้บินได้
รีบ
ใช่แล้วทุกคน
พี่ว่าไง พี่บอกรักเขาสิ
เออ
ๆอ่ะให้พี่ทำอะไรตอนเนี้ย
พี่แค่แบบบอกรักเขาด้วยใจจริงแล้วพี่ต้องแสดงให้เห็นว่าพี่รักเขาจริง
ต้องทำอะไร
โอ้โห
ซอมบี้ซอมบี้ชอบกินอะไรสมองใช่ไหมพี่
อ่ะ
พี่โยนหัวให้เขาพี่เอาหัวให้เขา
ใช่ ใช่
เรามีของจะให้เธอด้วย
พี่อยากให้เนื้อซอมบี้เขา
ไหน อุ้ยซอมบี้โอ้โห
เขาจะเห็นว่าเราไปฆ่าเผ่าพันธุ์เขา
ชอบชอบอืมรักนะ
เฮ้ยเขาชอบเนื้อซอมบี้เฉยเลยอาร์ม
โอ้ รักนะอืม เดี๋ยวผมทีพีพี่ตะบอลออกมา
เผ่าพันธุ์ตัวเองนี่ชอบกินเหลือเกิน
แล้วเจอไอ้บอสทุกคน
แล้วก็รักเธอเหมือนกันเออ
อ้าว สามชิ้นเมื่อกี้ของผม ขอร้องล่ะ
โอ้โห
please พี่ตะบอลพี่ตะบอลบ๊ายบายพี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โหแหลกแหลกเออ
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยคุณแหลก
โอ้โห
ไอ้เหี้ย เอฟ พี เอส
โคตรน่ากลัว
เอฟ พี เอส กูเหลือเก้าเมื่อกี้
โคตรน่ากลัวโอเคสำหรับ
เรียกแหลกอะ
สำหรับวันนี้ก็สำหรับเขาแล้วขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้ก็
จากเจ็ดสิบ drop ลงเหลือเก้า
บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมขอขออีกทีนะขออีกทีนึง
พี่ผมรอดแล้วบ๊ายบาย
อ๋อ
วะแป๊บนึง
โชคดีเนาะ
อืมพี่พี่น่าจะต้องเป็นแฟนกับซอมบี้เป็นตลอดชาติ
อืม ดูอะไรไหม ดูอะไรไหมทุกคน
ดูอะไรเหรอ
เอาแล้วเขาจะให้โชว์อะไรแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โชว์อะไรอ่ะ
ชึบชึบเดี๋ยวนะ
โชว์บึ้มออกมาจบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชึบชึบชึบ
เอาอะไรมั้งเนี่ย
เอิ่มปุ๊บนี่ปุ๊บปุ๊บเออเอา
เฮ้ย พี่บอล
เอา
พี่จะตายทำไมน่ะ
เอออันนี้ไว้เออ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
<gasps>
เขาเหมือนเขาเล่นซอมบี้ได้อ่ะ
นี่ นี่ทุกคนนี่นี่
แต่ทำไมมันมันเป็นซอมบี้ยืนแถวงั้นอ่ะ
ใช่
เท่ป่ะ
ขอคอยดูคอยดู เดี๋ยวคอยดูคอยดูทุกคนชึบชึบชึบ
อ๋อแล้วทำไมเป็นไก่แทนแล้วอ่ะ
แป๊บแป๊บอืมแป๊บ
แป๊บ
อืม
แย่แล้ว อะไรอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บผมขอระเบิดทางก่อนทุกคนให้มันสูงกว่าเดิมไว้ทุกคนเดี๋ยวนะ
เขาระเบิดทำไมนะ
นับนับ
ก็ไม่รู้
นับนับหืม
นับนับเหรอสามสองศูนย์หนึ่ง
ฟุบโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
อย่างเท่อะเท่ไหม
ฝน ฝนผี
แต่มันเสียอย่างเดียว frame rate แบบตกอ่ะ
ฝนผีทุกคนโอ้โห นี่ไงตกไปตายแล้วทุกคนฟาร์มซอมบี้เป็นไงโห
เอาว่า เขาให้อันนี้เป็นของขวัญพี่เลยนะแล้วเนื้อซอมบี้เต็มเลยอะ
ฟาร์มซอมบี้ทุกคนฟาร์มซอมบี้แล้วก็
แย่ละบอส
บ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายโหโอเคทุกคน
โอ้โอเคพี่ พี่น่าจะบอกผมไวกว่านี้นิดนึง
บายทุกคน let's go เบมา fucking บี
รู้ไม่ทัน